ลองกำหมัดสั่ง ลองกำหมัดสองข้างแล้วเอาไว้ที่คางได้ไหมคะ คืออะไรวะ
อะไรคือ
คือ หน้ากูมันดูเล็กมากเลย
พี่เดลอายุเท่าไหร่20ครับ
ใช่มึง20 บาทเดียว
ก็วันเกิดกูเพิ่ง20ไงโอ้
เออ
ยอะไรของมึงเนี่ยโอ้
พี่โดมอยู่ในสแควร์ไหมสแควร์คืออะไรวะเดี๋ยว
กาแฟกูมั้งไลน์กลุ่ม
อ๋อ
ไม่อยู่อะ
อืม
เดล2 ขวบ
ทำไมเขาชอบเอาเดียวสองคน
ไม่รู้
ไม่ได้ฟังเพลงนี้นานมากเลยว่ะ
เมื่อไหร่จะ21ปีหน้าครับผม ไหนดูดิว่า21แล้วจะเหลือกี่คน
อืม เออกูว่าจะเล่นเปียโนเพลงนี้อยู่ไม่ได้เล่นเลยลืมเลยเนี่ย
เดลลี่ 20 ขวบแล้วใช่ครับ
ตอนนั้นกูเล่นอยู่
อะไรนะ เดลเคยมีแฟนไหม
โอ้โหอย่าให้พูดถึง วันนั้นกูไปเดอะมอลล์กูน่าซื้อต่างหูมาว่ะลืมเลย เสื้อมันจำเจอย่างเงี้ย
เดอะมอลล์มีตังหูเดี๋ยววะ
มีเยอะแยะ พี่เดียวเรียนคณะอะไรอ่ะ
เออ
ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
เราจะอยู่กับเดล ให้มันจริงให้มันจริง
อยู่บ้านกับใครบ้างคะ อยู่กับพ่อแม่ครับ
เกือบไม่ทันแล้ว คืออะไรนะ หาแบบ <laughs> หาแบบมีทำนอง ทำยังไงให้จีบ Dell-Dome ได้คะ ทำไงวะโดม
ตอบไม่ถูกเลย
ต้องเอาไอจีหลักมาฟอครับผมไม่ใช่ไม่เกี่ยว
ไม่เชียว ต้องมาตัว L ถ้าชนะก็อันนี้แหละ
ใช่ต้องมาตัว L ตัว L
อยากรู้สเปคผู้หญิงของทั้งสองครับ สเปคอะไรมึงอ่ะ
ไปมึงเริ่มก่อนเลย
1080
ฮะ
1080
คืออะไรวะ
ล้อเล่นล้อเล่น เออ ชอบคน พูดไม่ว่า
คนละ
ก็อยู่เข้ากันได้ก็ได้
เข้ากันได้โอ้โหเข้ากันได้เข้ากันได้ทุกคนเลย
เออเข้ากันได้ก็ได้ เออ เออก็คนมันเข้าไม่ได้
ใช่เหรอ
เออบางคนมันอยู่แล้วเก่งนะ
อ่า
เนี่ยอย่างคนเนี้ย ลาว
สเปคของมึงคืออะไรนะตกลง
อืม
คืออะไรนะ
ชอบคนตัวสูงๆครับแล้วก็ น่ารัก อืม
มึงชอบตกลงมึงชอบคนสวยหรือคนน่ารักวะ
อืม ไม่ถึงหน้าตา ชอบหน้าน่ารักมากกว่า
อืม เร็วคะสูงเท่าเดิม แอดขะสูงเท่าต้นมะพร้าว มีคนมาเคลมว่าตัวเองสูงครับ
แต่ว่าต้องเตี้ย ตัวเตี้ยกว่าผมนะ ถ้าสูงกว่าผมมันก็ไม่
เด
<laughs> มันก็ไม่ดี
ลชอบผู้หญิงแบบไหนทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ
สเปคมันเยอะ
<laughs>
สเปคเยอะ
เออ
อยากเลี้ยงโปเกมอนวะ
เนาะ
อยากเลี้ยงโปเกมอนถ้าโลกนี้มีโปเกมอนอยากเลี้ยงโปเกมอน
อยากเล่นปิกาจูดิ
กูอยากเลี้ยงลู เกีย แต่ตัวมันน่าจะใหญ่เกินไป
เออพูดถึงโปเกมอนอยากเล่นโปเกมอนต่อวะ
ติดเกม
กูหาพวกตัวแรๆอยู่
มันก็ใช้สูตรเลย
ไม่ได้ใช้ไม่ได้
อยากเล่น GTA
โดมสูงเท่าไหร่คะ
ก็ ประมาณ178 179ประมาณเนี้ยครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าครั้งสุดท้ายก็177ตอนอยู่ร้านหมอ ตอนนี้ไม่รู้เท่าไหร่เลย
เอ้ย
เฮ้ยมันปลิวปลิวมันปลิวอ่ะ
โดมชอบกินอะไรคะ
ชอบกินส้มตำครับ
เออใช่ stream โปเกมอน
ชอบกินตำซั่วด้วย
แอดสวยไม่เท่าซูจีรวยไม่เท่า ใช่ค่ะไม่มีอะไรเท่าเลยบาย
158พอไหม
158พอ
160ขึ้น
160ขึ้นโดมบอก
แต่มันก็แล้วแต่เนาะมันก็ดู
มีคนบอกว่าบ้านเรามีโปเกมอนนะ อ๋อ พี่โดม ลองถอดแว่นได้ไหม
<coughs> ทำไมชอบให้ถอดแว่นกันจัง
อ๋อโดมถอดแว่น
ถอดแล้วเหมือนผู้หญิงพอ อ่ะถอดแล้ว
หน้าเหมือนพี่เต่าฟิกเกอร์เลยเนาะ
หรอ ใครวะไม่รู้จัก
เต่าว่าเต่าปั่นหน้าเค้กอะ
หรอใช่เหรอกูไม่เคยเห็นหน้าเขาอะ
อย่านะ165
อืมได้
ขอวาร์ปโดมหน่อย เอ้าทุกคนที่ฟอร์เดลไม่ได้ฟอร์โดมอะครับ คนส่วนใหญ่ที่รู้จักเดลก็น่าจะรู้จักโดมอยู่แล้วป่ะครับ ขำใหญ่ขำใหญ่ เพลงอะไรโดม
เออ <coughs> เอาเพลงนี้ เพลงอันนี้เดียว I Miss You
ของอะไรวะ
Joyce Chu
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
อันนี้ไป
เออเพลงนี้กูชอบไง พี่ดอมดู story ที่แท็กมัน
โดมเล่นทวิตไหมคะ
ไม่ได้เล่นครับเล่นไม่เป็น
ตอนแรกเดี๋ยวก็เล่นไม่เป็นครับทวิตตอนนี้ข้อพอได้แล้วครับ พี่โดมน่ารักจัง
ขอบคุณครับ
นี่ไอจีโดมเป็นไงคนแจกแล้ว
<laughs>
ขอ Summer Time ได้ไหม
เออ Summertime อะรู้จักเปล่า
เอาหายไปไหนวะ Summer Time หายไปไหนวะ
เป็นโนเพลงนี้ยากมากทุกคน
ฮะ
เป็นโนเพลงนี้ยาก เรียนที่ไหนกันคะ
โดม
ไม่เรียนครับ
โดม postpone อยู่ครับเดลเรียนไม่โดนครับ
ตอนนี้แกปเยียอยู่
เราเข้าไปคุยกับเธอในทวิตเธอไม่ตอบเราอะเดลหมายถึงตอนไหนครับตอนที่แฮชแท็กปะ ไม่ใช่ตอนที่เดลพิมพ์ว่าสงสัยใช่ไหม Hi from Philippines Hello Hi Hello Hi <laughs> พูดได้อยู่แค่นี้
ฟิลิปปินส์มัน ฮัลโหล มันพูดว่าไงนะ จำไม่ได้แล้วอ่ะ
Philippines I don't know อ่ะ
เออกูไม่รู้เหมือนกันว่ะไม่รู้อ่ะ
ชื่ออะไรวะ อาจารย์ฟิลิปปินส์เยอะแยะเฮีย
เออ
อยากเห็นพี่เดลใส่แว่นครับ
อ่ะ
กูถามจริง
เอาวะ
มา ได้เหรอวะ
อืม มันก็ทนหน่อยนะกูแบบว่า
หืมมองไม่เห็นเลยอะ เชี่ยมึงโอ้โหมึงสุดสั้นเกินปวดตาเลย โอ้โหโคตรเบลออะ โอ้โหแว่นมึงเบลอมาก
ก็กลัวสั้นไงสั้นแล้วก็เอียง
กูแบบมองไม่เห็นเลยอะแต่มึงมองเห็นฮะ
มันชัดแจ๋ว
<laughs> อะไรวะเนี่ย ใครสูงกว่ากัน เดลสูงกว่าโดมประมาณ 0.5 ครับ
เออ
พอๆกันเลยอะสูงพอๆกันอะ
อืม
น้องโดมเผาเดลหน่อยเร็ว
พี่เราตื่นสายมากครับ แล้วก็
เดลตื่นเช้าครับแค่ไม่ได้ลงมาครับผม
อันนี้ ตื่นสาย
ตื่นเช้าครับแต่ว่านอนอยู่บนเตียง
แล้วก็พี่เดียวชอบกักตัวอยู่ในห้อง
กำลังคิด แผนอยู่ครับแผน
พี่ดมสั้นเท่าไหร่ ประมาณ400ข้างหนึ่ง500นิดๆข้างหนึ่งแล้วก็เอียงด้วยครับเอียงเท่าไหร่จำไม่ได้แล้วจะไปทำเลสิก แต่ว่ากลัวกลัวก็เลย
เดลใส่แว่นแล้วน่ารักมากๆเลย
เมื่อก่อนมันก็เคยใส่แว่นเหรอแว่นแฟชั่น
เมื่อก่อนแว่นเหลี่ยม
แว่นกรอบทองแน่นิดนึงอ่ะ
วันไม่เห็นสวยเลย เดี๋ยวไม่เดี๋ยวจริงๆเดี๋ยวอยากซื้อแว่นมาด้วยแหละเพราะว่าแบบเดี๋ยวมองจอเยอะไงวันหนึ่ง แต่แว่นมันแพงครับ
ถ้าแว่นไม่สายตาก็ไม่แพงนะแว่นแค่แบบเลนส์ตัดแสง
มันก็เป็นพันแล้วไม่เอา2,000
ก็ไม่แพงของป่าโคตรแพงเลย
อืม พี่เดลใส่แว่นน่ารักคือเมื่อกี้เดลมองไม่เห็นตัวเองนะครับผม เพราะว่าใส่แว่นแล้วเบลอ
ไม่ต้องใส่แว่นกันแดด
เบลอจัด เจ้าเดลแผนการ
รวมเล่น TikTok แว่นตก
อ๋อที่มันอะไรตึงตึงตึง
เท่ๆหน่อยอ๋อ เอออย่างงี้ คืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน
ที่มันอะไรอะไรเล่นแบบคูป drop อะไรสักอย่างอะ
เออแล้วก็เติร์ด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 
เฮียขนตาเข้าตายไปเว้ย
มึงต้องแบบว่า จิ้มออกมา พรุ่งนี้วันเสาร์ไอ้วันอาทิตย์แล้วเหรอวะทำไมเร็วจังวะ เพลงนี้แม่งเดือดจัด
ไม่ไหวครับเปิดเพลงนี้เดือดกันวะ เอาเพลงนี้ไป วันนี้จะ stream ไหมพี่เดล stream ครับ พรุ่งนี้วันจันทร์พรุ่งนี้วันอาทิตย์ไม่ใช่เหรอ
อืม
พรุ่งนี้วันอาทิตย์ครับผม พี่เดลไม่อยากเต้นแบบพี่จีหรอ ไม่ไหวไม่ไหวอะเอองั้นแต่จริงจริงๆก็อยากเรียนเต้นนะครับผม
ไม่ไหว หลังหักก่อน
stream ไม่รู้ครับ กี่โมงเดียวดม
3 ทุ่มไหม
3 ทุ่มเลยเหรอ
นี่มันก็จะ3 ทุ่มแล้วอะ ไอ้เพลงนี้ก็ชอบอ่ะ เพลงของยูเนียมนี่ เพลงนี้ของยูเนียม
โดเรมอน Stand by Me
เออว่ะเชี่ย
โอ้ย
มันแบบว่าคนร้องมันเสียงใกล้ๆกันอ่ะ จะร้องไห้นะเนี่ยเพลงนี้
จะซ่อมไฟตอนไหนคะ
เออไฟมึงดับสองดวงเลยปะ
ห้องเดียวไฟดับ2 ดวงครับผม
มีใครจะมาเปลี่ยนให้ไหม
จะมีใครมาเปลี่ยนให้ไหมตอนนี้ไฟที่บ้านก็เหลือแค่ดวงเดียว แต่ข้างล่างก็ดับด้วย
ไหนวะ
ห้อง เฮ้ยเดลรู้ว่าเดลไม่ได้มาไลฟ์นานแล้วนะ ทุกคนคงจะ ไม่คิดถึงกันใช่ไหมครับ
ไม่เลย
ไม่เลย ไปค่ะ พี่เดลกับพี่โดมใครพี่น้อง
นี่ไม่รู้เหรอ
มันน่าชัดเจนนะครับผม หนูเป็นช่างไฟค่ะ
<laughs> อยากได้ช่างแอร์ <laughs>
คิดถึงมาก อืม อืมอันแน่ รอ Release My Soul Piano ไม่น่าได้เล่นนะครับ เพอช่วงนี้ไม่ได้เล่นอะไรเลยครับ On the way แล้วด้วยวะ เฮ้ย ว่าเราต้องจบไลฟ์แล้ว
อืม
ถ้าวันนี้เธอไม่ไหวฟ้า
นี่ไงกอบลินสองตัวอยู่เนี่ย กอบลิน
แล้วเธอปิดแอร์ยัง
ปิดแล้ว
ปิดแล้วเหรอ
นี่ปิดเปียโนด้วย
ที่รักวันนี้สองคนนี้เขาสวีทกันมากเลยนะเธอ
เออ
นั่งตีกันสวีทมากเลยนะ
ลงไลฟ์อยู่
ไลฟ์อยู่
เนี่ย
ไลฟ์อยู่
อ๋อเหรออ่ะแม่นึกว่าเธอสวีท
ค่ะจะมาแจมด้วยไหมแม่
เสร็จหรือยัง
เออ
เสร็จหรือยัง
ใกล้แล้ว
not ใกล้ละใกล้ละ
อ่าคุณแม่ขึ้นเหรอ แล้วค่อยขึ้น
ไม่ไปเดินหน่อยเหรอแม่
เดินเลย3 ทุ่มแล้ว
ไม่ไปเดินหน้าบ้าน
ทำไมอะลูกแล้วที่รักทิ้งขยะ ลูกทิ้ง อ๋อใช่พี่เดียวนะให้พี่เดียวทิ้ง
เจอกันใน stream
เมื่อไหร่ซื้อ dishwasher แม่
ขนาดประตูรีโมทป๊าป๋ายังไม่ยอมอนุมัติเลย
ขอดูหน้าพ่อหน่อยค่ะ <laughs> เออ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
ตรงเรื่อง L หรือ ROV เนี่ยฮะ
เดี๋ยวให้ ท่านผู้ชมเป็นคนเลือกครับ เจอกันใน stream ครับ โอเค ไปแล้วไป
จ้าเนี่ย
じゃあね。またまた。